ทำยังไงดีนะคะให้ฝ้าเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นใหม่นะคะสำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือว่าทานยาคุมอยู่นะคะก็อยากจะบอกค่ะว่าอันนี้เป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งเนาะว่าใจเย็นๆนะคะหลังจากที่เราหยุดทานยาคุมหรือว่าเราคลอดน้องแล้วเนี่ยตัวฝ้าก็จะจางนะคะแล้วก็ค่อยๆจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงตามกลไกทางธรรมชาติเองอันนี้ลักษณะแบบนี้คือฝ้าที่เกิดจากการแบบว่าฮอร์โมนเราเนี่ยแปรปรวนนิดนึงก็อยากจะให้ใจเย็นๆนิดนึงเนาะส่วนใครที่บอกว่าและระหว่างนี้ทำยังไงดีสกินแคร์เนี่ยแล้วก็ท้องอยู่หรือว่าตั้งครรภ์อยู่เนี่ยค่ะจะใช้ได้ไหมบอกเลยนะคะว่าสี่ตัวนี้มิรากุนะคะนำเข้าจากต่างประเทศในเรื่องของตัวนี้นี่มิรากุ Advanced Glow Peptide Serum เป็นตัวดูแลในเรื่องของผิวหน้าที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาทั้งคลอดหรือหลังคลอดหรือว่าคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่สามารถใช้ได้ตัวนี้ปลอดพาราเบนนะคะปลอดในเรื่องของแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าซัมซุงการันตีเลยซัมซุงการันตีหมายความว่าเป็นสินค้าสากลของที่ประเทศเกาหลีเขาเลยนะคะแล้วก็เป็นระดับพรีเมียมชั้นนำของประเทศเกาหลีเขาเลยกว่าจะได้โลโก้หรือกว่าจะได้เครื่องหมายหรือว่ารางวัลนี้มานะคะบอกเลยว่าถ้าไม่ดีจริงเกาหลีจะไม่กล้าให้ในเรื่องของรางวัลกลุ่มพวกซัมซุงพวกนี้ได้นะคะนั่นคือการการันตีถึงคุณภาพเลยต่างๆของประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็ใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆผิวคล้ำหรือว่าใครที่กำลังอยากหาสกินแคร์ดีๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นฝ้านะคะแต่อยากดูแลผิวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็สามารถเลือกสกินแคร์พรีเมียมของประเทศเกาหลีนี้ได้นะคะยิ่งเราใช้หลายตัวการทำงานของเขาสารสกัดแต่ละตัวนั้นบอกเลยค่ะว่าจะทำงานแตกต่างกันออกไปแต่สุดท้ายแล้วเขาจะช่วยกันนะคะในการปลอบประโลมผิวในเรื่องของการที่จะทำให้ผิวต่างๆที่เม็ดสีผิวเซลล์ผิวเนี่ยเขาคอยส่งในเรื่องของเม็ดสีเพื่อมาปกป้องเราจากแสง ยู วี ต่างๆใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งคือเขาทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้จะมาช่วยกันทั้งหมดเลยสี่ตัวนะคะจะมาช่วยผิวหน้าเราให้มีความฟูกระชับแล้วก็ลดการผลิตเม็ดสีผิวของเมลาโนไซต์ของเราเนี่ยค่ะมากยิ่งขึ้นนะคะและประกอบด้วยนวัตกรรมใหม่ของเขาตัวนี้ค่ะซ่อนแคปซูลสีทองต่างๆนะคะที่เขาแบบว่าอัดด้วยสารสกัดเวลาเราทาไปเนี่ยค่ะหนึ่งเซรั่มเข้มข้นอยู่แล้วสองเวลาที่เขาทำงานเขาทำงานสอง step แล้วบนผิวหน้าเราก็กระจายสารสกัดไปให้ทั่วเลยนะคะวิธีนี้วิธีการดูแลผิวสกินแคร์หรือคนที่เป็นฝ้าหรือไม่เป็นฝ้าที่ดีที่สุดและประหยัดที่สุดนั่นก็คือการใช้สกินแคร์นั่นเองค่ะแต่การใช้สกินแคร์เนี่ยให้หมั่นใช้เป็นประจำเช้าเย็นก่อนนอนแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดและอีกสำคัญนึงก็คือการทากันแดดเลือกนะคะอย่างน้อยๆสุดต้องเป็นกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันในเรื่องของฝ้าใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะความจริงใจของเราเนี่ยคือเราอยากให้ลูกค้าเราเนี่ยค่ะได้ของดีแล้วก็ราคาเนี่ยค่ะคือสมน้ำสมเนื้อหรือประหยัดด้วยนะคะได้สกินแคร์พรีเมียมแต่การจ่ายเนี่ยค่ะก็คือลดลงมาเนี่ยค่ะนี่คือคอนเซปต์ของเรานะคะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะมีส่วนลดสำหรับลูกค้าพิเศษของเราลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะรับไปเลยทั้งส่วนลดทั้งของแถมแล้วก็ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ